ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่บริเวณวัดศาลาลอยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวัดศาลาลอยยังเป็นอีกวัดหนึ่งที่ตามกิจกรรมของเที่ยววัดห้ามพลาดโคราช สายบุญนะครับดังนั้น ถ้าเผื่อท่านมาเที่ยวนครราชสีมาหรือเราเรียกกันว่าโคราชวัดศาลาลอยยังเป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากวัดนี้อยู่ติดกับลำตะคองเหตุที่ติดกับลำตะคองเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดตั้งแต่ครั้งย่าโม ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับย่าโมเมื่อออกศึกสงครามกลับมาแล้วถึงบริเวณนี้ก็ให้ทหารเนี่ยสร้างเป็นลักษณะแพเล็กๆนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานลอยแพไปถ้าแพไปติดตรงไหนนะครับก็จะสร้างเป็นวัดขึ้นมาก็แน่นอนครับเมื่อแพมาจากลำตะคองก็มาติดบริเวณนี้แล้วก็สร้างวัดขึ้นมาให้ชื่อว่าวัดศาลาลอยนะครับมาเที่ยววัดศาลาลอยก็ต้องไหว้นี่ครับด้านหลังนั่นคือย่าโมหรือจะชมตัวพระอุโบสถ เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนะครับเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นใหม่แต่ถึงอย่างไรก็สวยงามแต่ปัจจุบันที่วัดศาลาลอยแห่งนี้เขาก็มีท้าวเทพสุวรรณนะครับมาขอพรได้เช่นเดียวกันครับ มาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาตามกิจกรรมของเที่ยววัดห้ามพลาดโคราช สายบุญนะครับก็มาที่นี่ได้นะครับหรือจะมาเที่ยวเมืองโคราชหรืออย่างที่บอกนะครับว่าเที่ยว วัดห้ามพลาดเมืองโคราชสายบุญวัดศาลาลอยยังเป็นอีกหนึ่งวัดน่าสนใจครับ
ไหว้ถวายย่า ค่ะ ขอย่าสำเร็จก็ก็มาไหว้ทุกครั้ง มามาทุกครั้งอะค่ะ